หมาพาหมามาโชว์ กินลูกอมครับเชื่อไม่เชื่อก็ดูเลยครับผม
คุณยายเปิดตามีของท่านยังแข็งแรงอยู่ก็เลยให้ลูกทุกคนไปซื้อของที่ตลาด คุณยายก็ตื่นนอนประมาณตี 5 ทุกวันแล้วก็จะมีลูกสาวคนที่สองชื่อเจี๊ยบเนี่ยอยู่ตามมาด้วย แล้วก็ลูกๆมักจะแยกออกมานอนด้วยมีอยู่สามคนคือเจี๊ยบแล้วก็โต้ง คนที่คุณยายตื่นคุณยายก็เดินออกไป คุณยายเจี๊ยบก็ลอยไปอยู่ก็เลยจะแยกไปตลาดด้วย เช้าวันนั้น คุณดวงตาจำไม่ได้ลูกสาวเจี๊ยบตื่นก่อน
โอ้ย
ลูกสาวเจี๊ยบตอนนั้นอายุประมาณ5 ขวบคุณดวงตาก็ สว่างหรือยัง หน้าต่างบานที่พ่อเปิดออกมันจะมีต้นมุ่งอยู่ต้นหนึ่งสูงพอสมควร หมด ประมาณ10 เมตรก็ได้ ลูกเจี๊ยบก็มองเห็นตัวอะไรก็ไม่รู้มันมายืนอยู่ตรงจุดต้นมุ่ง ตัวของมันมีขนที่หน้าอกด้วยมันมองมาที่เจี๊ยบเจี๊ยบก็เลยมาปลุกน้องชายที่ชื่อโต้งให้ออกไปดูว่าตัวอะไรก็ไม่รู้สูงมาก รูปร่างของคนแต่ตัวสูงสูง แต่พอโต้งตื่นขึ้นมาเจี๊ยบเปิดหน้าต่างดูก็ยังคงยืนอยู่พอโต้งปีนขึ้นมาดูก็ เจี๊ยบ มันมาเป็น มีอยู่วันหนึ่งคุณดวงตาก็ลอยตื่นขึ้นมาห้องจนไม่สุดคุณดวงตากับคุณดวงตากับสามีโกรธกัน คุณดวงตาก็มักจะแยกไปนอนให้ไกลๆเขา ตกดึกๆนี่ก็จะต้องโวยวายขึ้นมา จนกระทั่งคุณดวงตาตกใจตื่นขึ้นมา
ตรงนี้ครับกินหมดแล้วครับตรงนี้ บริเวณนี้กินหมดแล้วนะครับ
ตัวมากมีตาอยู่สองซี่สู้ก็ไม่ได้ แต่ก็เห็นเป็นผู้หญิงแก่ตาโตแล้ว คุณดวงตา
ครับหมดแล้วครับ
เป็นอันว่า คุณดวงตากับสามีก็โกรธกัน มีเรื่องอย่างนี้กันอีก ลูกๆเนี่ยถือเป็นเหตุ
ครับหมดแล้ว
ถือมีเรื่อง
ครับหมดแล้วครับลูกอมครับลูกอมหมดแล้ว นี่ครับกินหมดแล้ว เออ นี่ครับหมดจริงๆนะครับ หมดแล้วครับกินหมดแล้วครับผม ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับแค่นี้ก่อนนะครับ